สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันแม่นางฉางเอ๋อนะคะ กับรายการพลิกชีวิตลิขิตกรรม เป็นรายการเดียวที่รวบรวมนักพยากรณ์เข้ามาให้คำแนะนำกับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ โชคลาภล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาคาใจที่หลาย ๆ ท่านอยากจะขอคำแนะนำกับนักพยากรณ์ และวันนี้เราก็ได้มีนักพยากรณ์มาให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมเช่นเดียวกัน ในแต่ละศาสตร์ที่ท่านแต่ละท่านนำเข้ามานะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญและขมังมากในแต่ละอาจารย์ที่เรานำเข้ามา วันนี้จะเป็นท่านใด เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ อีกสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2558 ยังมีหลาย ๆ ท่านไม่ทราบเรื่องของตำนาน หรือคำกล่าวขวัญของนางสงกรานต์แต่ละวันในแต่ละปีว่าเป็นอย่างไร วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์มนมณีมนตราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ อาจารย์ขาในเรื่องของตำนาน ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับคำทำนายทางด้านโหราศาสตร์
ค่ะ
ในเรื่องของนางสงกรานต์ของแต่ละวันแต่ละปีพอดีคุณผู้ชมอีกหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านหรือบางท่านเลยไม่ทราบ ในเรื่องนี้อยากให้อาจารย์แนะนำให้นิดนึงค่ะ
ค่ะ สำหรับนางสงกรานต์นะคะ ประวัติและตำนานที่กล่าวขวัญกันมานะคะ เป็นมีจารึกไว้ในวัดพระเจตุพนวิมลมังคลาราม
อืม
หรือวัดโพนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ได้จารึกไว้ที่ผนังโบสถ์นะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของนางสงกรานต์เนี้ยเกิดขึ้นมาจาก ท้าวกบิลพรหมซึ่ง
อืม
เป็นผู้ที่มีความรู้อย่างรู้หลาย ๆ เรื่องนะคะ
ค่ะ
ท่านเนี่ยได้ไปท้า กับธรรมบาลกุมารซึ่งพยายามจะเทียบชั้นท่านนะคะ
อ่า ค่ะ
ในการที่จะ พยากรณ์สิ่งต่างๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยท่านธรรมบาลกุมารบอกว่าถ้าท่านแพ้
ค่ะอืม
ท่านจะตัดเศียรของตัวเอง
ค่ะอืม
นะคะ แต่ว่าเศียรของท่านกบิลพรหมเนี่ย ถ้าตกที่ใดก็ตามจะทำให้เกิดความวิบัตินะคะ
อืม
ตกในพื้นและโลกมนุษย์ก็จะเกิดความวิบัติไฟไหม้
ค่ะ
ตกในน้ำน้ำก็จะแห้งนะคะตกบนท้องฟ้าก็จะเกิดพายุเกิดวิบัติต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เมื่อท้าวกบิลพรหมแพ้ธรรมบาลกุมารก็จำเป็นจะต้องยอมตัดเศียรของตัวเอง
อืม ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วท้าวกบิลพรหมก็เลยให้พระธิดาทั้ง7นะคะ ซึ่ง จะต้องมาเป็นคนที่อัญเชิญศีรษะของพระองค์เนี่ย
อื ม ค่ะ
เวียนรอบโลกมนุษย์นะคะ
อืม
365 วันในแต่ละคนในแต่ละปีนะคะ
ค่ะ
นางทั้ง7เนี่ย ซึ่งเป็นพระสนมของพระอาทิตย์จะต้องมีหน้าที่คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอัญเชิญศีรษะของท้าวกบิลพรหม
อืม อืม อ๋อ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
ค่ะ
นะคะ
ก็คือเป็นตำนานว่าศีรษะเนี่ยตกถึงพื้นพระสุธาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อ ตกโดนเนี่ยจะเกิดความ วิบัติต่างๆเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นเป็นตำนานที่ว่าจะต้องมีเทวีทั้ง7รักษาหรือว่าเวียนใช่ไหมคะใช้คำว่าเวียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในแต่ละปี
ศีรษะนี้ห้ามตกถึงพื้น เพราะฉะนั้นในแต่ละปีนางที่จะเวียนเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า วันสงกรานต์วันมหาสงกรานต์นั่นเองนะคะในปีนั้นๆเนี่ยคือวันอะไร
ค่ะ อ๋อ
ก็คือ วันทั้ง7นั่นเอง
อ๋อ ก็มาสอดคล้องกันกับว่าในวันทั้ง7ก็จะต้องมีนางมหาสงกรานต์เนี่ยทั้ง7วัน
ถูกต้องค่ะ
วันละหนึ่งคนหรือหนึ่งองค์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์ก็กำลังจะเล่าเริ่มว่าวันที่หนึ่งคือวั
อาทิตย์
นอาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ
วันอาทิตย์ชื่อนางทุงสะเทวีนะคะ
ค่ะ
นางทุงสะเทวีเนี่ยทัดดอกทับทิม มีภักษาหารเป็นผลมะเดื่อนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มียานพาหนะเป็นครุฑ
ค่ะค่ะ
นะคะ ส่วนวันจันทร์ชื่อนางโคราคะเทวี
อือหือ
นางโคราคะเทวีเนี่ยทัดดอกปีบ แล้วก็มีภักษาหารนะคะเป็นน้ำมันนะคะแล้วก็ขี่เสือเป็นพาหนะ
อืม อ
นะคะ
ื มค่ะ
ส่วนวันอังคาร
ค่ะ
วันอังคารเนี่ยชื่อนางรากสดเทวี
อืม
นะคะนางรากสดเทวีทัดดอกบัว
ทัดดอกบัว
นะคะ แล้วก็มีภักษาหารเป็นโลหิต นะคะ
คือ
แล้วก็
ดื่มเลือดนั่นเอง
ใช่ค่ะนะคะมีสุกรหรือหมู
อ๋อ อ๋อเป็นพาหนะ
เป็นพาหนะใช
โอ้สำหรับ่วันนี้ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับวันมหาสงกรานต์
ของปีนี้
ปีปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาลงในรายละเอียดของนางเทวีปีนี้และวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งงั้นวันต่อไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันพุธนะคะชื่อนางมณฑาเทวี นางมณฑาเทวีเนี่ยทัดดอกปี ดอกจำปานะคะแล้วก็มีภักษาหารเนี่ยเป็น นมแล้วก็เนยนะคะแล้วก็ขี่ลานะคะ
อื ม ค่ะ
ส่วนวันพฤหัสบดีชื่อนางกิริณีเทวี นางกิริณีเทวี ทัดดอกมณฑานะคะแล้วก็ภักษาหารเป็นถั่วงา
อืม
ขี่ช้างเป็นพาหนะ นะคะ ส่วนวันศุกร์นางกิมิทาเทวีทัดดอกจงกลนีแล้วก็มีภักษาหารเป็นกล้วยน้ำนะคะแล้วก็
อืม
ขี่มหิงสาหรือควาย
ควายอืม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 
กระบือนั่นเองนะคะเป็นพาหนะ ส่วนวันเสาร์วันสุดท้ายนะคะชื่อนางมโหธรเทวีทัดดอกสามหาวหรือว่าดอกผักตบนั่นเองนะคะแล้วก็ภักษาหารก็คือเนื้อทราย
อืม ค่ะ อ๋อ อื
แล้วก็
ม
ทรงมาก็คือยานพาหนะของพระนางก็คือนกยูงนั่นเองค่ะ
นกยูง
ค่ะ
อาจารย์คะในเรื่องของภักษาหารเนี่ย ล้วนได้ส่งผลถึงพฤติกรรมหรือว่าในเรื่องของความเป็นไปของโลกมนุษย์ไหมคะในส่วนของภักษาหารของนางเทวีในแต่ละวันเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะมีผลทั้งในเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหาร
อืม
นะคะ นิสัยใจคอของผู้คน
อ๋อในปีนั้นๆ
นะคะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะคะ จะเกิดเหตุร้ายเหตุไม่ร้ายเหตุดีขนาดไหนนะคะก็ขึ้นอยู่กับ
อ๋อ
นางสงกรานต์นั้นๆท่านทรงพาหนะอะไร
อืม
ภักษาหารเป็นอะไรนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในรายละเอียดของ นางสงกรานต์ประจำปีนี้กันค่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวนะคะก่อนที่จะเข้าถึงนางสงกรานต์ประจำปีนี้ในฐานะที่คุณผู้ชมบางท่านก็ไม่ทราบในเรื่องของภักษาหารเอ่ยพาหนะประจำตัวของเทวีสงกรานต์ของแต่ละปีเนี่ยที่ไม่เหมือนกันเนี่ยจะส่งผลให้กับคน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งประเทศหรือเฉพาะคนดวงในราศีนั้นๆหรือไหนๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ หรือในแง่ของโหราศาสตร์เนี่ยเราจำแนกหรือว่าแบ่งเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ คือจะเป็นภาพรวมนะคะนางสงกรานต์เนี่ยจะบ่งบอกภาพรวม
อืม
ของประเทศ ของผู้คนนะคะ
อืม ค่ะ
ในส่วนของเรื่องของราศีอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นแล้วแต่ละบุคคลว่าจะเกิดราศีอะไร วันเดือนปีเกิดอะไร
อืม ค่ะ
นักษัตรอะไร
อ
ก็จะส่งผืลแตกต่างกัน
ม อืม
นะคะ คือนางสงกรานต์เนี่ยจะส่งภาพรวมให้กับประเทศค่ะ
คือเป็นการให้ภาพรวมส่งภาพรวมมาแล้วเนี่ย แล้วคนที่บังเอิญว่าเกิดตรงกับวันนั้นในของเทวีสงกรานต์ปีนั้นแล้วบังเอิญกับภักษาหาร แบบหนึ่งกับอะไรนะคะ
พาหนะ
พาหนะแบบหนึ่งเนี่ยก็จะส่งผลถึงอุปนิสัยของเจ้าชะตาวันนั้นด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ก็มีส่วนค่ะ
อ๋อ
นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนางเทวีหรือว่านางสงกรานต์ประจำปีแต่ละปีเนี่ยแล้วก็แต่ละวันเนี่ย ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัย
นิสัยใจคอนะคะ
อ๋อ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาเล่าถึง อาจารย์มนกำลังจะให้ความรู้กับคุณผู้ชมในเรื่องของนางมหาสงกรานต์ประจำปี 2558 เริ่มเมื่อไหร่อย่างไรมีตำนานอย่างไรเชิญเลยค่ะ
ค่ะ นางสงกรานต์ประจำปี 2558 นี้นะคะ ชื่อนางรากสดเทวีนะคะ
อืม ค่ะ
รากสดเทวีเนี่ย เป็นธิดาองค์ที่ 3ของท้าวกบิลพรหม
ค่ะ อื
ซึ่งนางทั้ง7เนี่ย
ม
เป็นพระสนมของพระอาทิตย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
นางก็จะมีหน้าที่ติดตามแล้วก็ปฏิบัติพระอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ นางจะมีนิสัยซึ่งค่อนข้างเป็นที่ พี่ๆน้องๆเนี่ยจะบอกว่าเอาเปรียบชาวบ้าน
อื
นานๆนางจะมาทีนึง
ม อ๋อ
ค่ะ นานๆนางจะมาทีนึงแต่นางมาเนี่ยด้วยอารมณ์ด้วยความ
ค่ะ อ่า
เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์รุนแรงนะคะ
อ่า อ่าฮะอืม
ดาวอังคารน่ะตามหลักโหราศาสตร์แล้วอะ
ค่ะ
ดาวนักสู้นักรบ
อืมฮึ
อารมณ์หุนหันพลันแล่น นะคะ
ซึ่งนางรากษสเองเนี่ยก็คือเป็นเทวีประจำวันอังคารปีนี้อืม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 
อังคาร ใช่ค่ะ นะคะ แล้วนางก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง เอาเปรียบคนอื่นไม่ค่อยทำหน้าที่สักเท่าไหร่แต่มาทีไรก็มาด้วยความด้วยอารมณ์และความรุนแรง
อ๋อ มาด้วยการรุนแรง
ใช่ค่ะ
อาจารย์มนกำลังจะบอกในเรื่องของอะไร
นั่น ค่ะ ก็บอกมันเป็นการพยากรณ์ดวงเมืองในปีนี้
ค่ะ นานคือสิ่งที่เราอยากจะรู้กันค่ะ
นั่นเอง ค่ะ ค่ะ ปีนี้เนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องของอะไรบ้าง
ค่ะ
พืชพันธุ์ธัญญาหารจะมีแมลงกัดกินจะได้ผลเพียง1ส่วนจาก 5ส่วน
อื ม
นะคะ เพราะว่า น้ำน้อย
อืม
ฝนแล้งนะคะก็จะทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย เกิดออกผลิดอกออกผลน้อย
อืม
และแถมยังมีพวกแมลงนะคะ
อืม
ศัตรูพืชต่างๆมาทำลาย
อ๋อ ก็จะพูดได้ว่าปีนี้น้ำแล้งดินแล้งน้ำน้อย
ข้าว
วัชพืชหรือศัตรูพืชเนี่ยรุมเร้าถูกไหมคะ
ศัตรูพืชเยอะ ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะเกิดเขาเรียกว่าถ้าเป็นสมัยโบราณเขาเรียกว่ากาลยุค
ค่ะ กลียุค
มีการอาจจะมีการ เสียเลือดเสียเนื้อ
ค่ะอืมอืมฮึ
มีอุบัติเหตุดาวอังคารคือดาวแห่งอุบัติเหตุ
ค่ะ
ดาวแห่ง การทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาท
อืมฮึ อืม
จะมีปัญหากัน ไม่ว่าทั้งจะเป็นในด้านของ การเมือง
ค่ะ
เชิงธุรกิจ
ค่ะ
การต่อสู้แข่งขัน
อืม
นะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคนานาประการ
อืม อืม
นะคะ ค่ะ
เท่ากับว่านางสงกรานต์ที่เข้ามาแต่ละปีโดยเฉพาะปีนี้
ค่ะ
บ่งบอกทางด้านโหราศาสตร์บอกเลยว่าอาจจะส่งผลในเรื่องของปัญหาทางด้านการเมือง
ถูกต้องค่ะ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร
ค่ะ
ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยทั่วไปอาจจะขาดแคลนแรงแค้นมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะรู้ไว้เพื่อแก้รู้ไว้เพื่อเตรียมตัวแต่ไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะทุกปัญหาเรามีทางออกค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรากลับมาวกกันถึงเรื่องของนางสงกรานต์ที่ว่าชื่อนาง
รากสดเทวีค่ะ
ลักษกนี้ ค่ะ
ค่ะ นางรากสดเทวีเนี่ยเธอดื่มเลือด เป็นภักษาหารเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะค่ะ
ดื่มเลือดอีก เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าวันอังคารก็เป็นวันของการต่อสู้
ใช่ค่ะ
แถมยังดื่มเลือด
ค่ะ
เป็นอาหารว่าง่ายๆ
ค่ะ
ก็อาจจะมีภาวะในเรื่องของการนองเลือดหรือเปล่า
มีส่วนค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเกิดการนองเลือดอย่างเช่น อุบัติเหตุมากขึ้น
อืม
เกิดการ ไม่ว่าจะเป็น ทุกข์หย่อมย่าเช่นในเรื่องของในครัวเรือนในครอบครัวอาจจะพ่อแม่ลูกอาจจะมีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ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 
นะคะ บางบ้านบางครอบครัวหรือบางท้องที่ท้องถิ่นอาจจะถึงขั้นเสียเลือดเสียเนื้อและเสียชีวิตได้
อื
นะคะ
ม
อย่าง อันนี้เรา
ค่ะ
ยกตัวอย่างถึงทางภาคใต้อาจจะเกิดปัญหาที่เคยเป็นกลับมาอีก
ค่ะ อืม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 
นะคะ ในปีนี้ ค่ะ
คืออาจจะมีในเรื่องของปัญหาของการสูญเสีย
ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเสียเลือดเนื้อ
ค่ะ
เสียใจหรือตั้งแต่ในเรื่องของภายในครอบครัวเองอาจจะเสียใจเสีย
ทะเลาะเบาะแว้ง
อะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
โอ้ยตายละ
ขัดแย้ง
ฟังแล้วห่อเหี่ยวค่ะอาจารย์
ค่ะ
ทีนี้ถ้านางสงกรานต์นางนี้มาแล้วเนี่ย
อืม
เราในฐานะผู้ที่ ศึกษาโหราศาสตร์
ค่ะ
จะมีคำแนะนำหรือว่า ข้อคิดเห็นอะไรดีๆที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้วไม่ต้องตื่นตระหนกไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ยังไงบ้าง
อ่ะ จริงๆสำหรับปีนี้เนี่ยทุกๆท่านน่ะถ้ายึดติดเลยยึดถือในเรื่องของธรรมะการสร้างบุญสร้างกุศล
อืม อือฮึ
อยู่แล้วนะคะ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
ที่เป็นมากก็จะเป็นน้อย
อืม อืม
ที่ดวงชะตาไม่ตกหรือเป็นน้อยอยู่ก็อาจจะ แทบจะไม่เห็นเลย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยขอให้ยึดธรรมะของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้งสำคัญที่สุดค่ะ นะคะ
อืม
และเดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของ แนะนำในเรื่องของการทำบุญกัน
อ๋อ
ต่อไปค่ะว่าสำหรับปีนี้ควรจะทำบุญอะไรเพื่อเสริมดวงชะตากัน
ค่ะ อ๋ออาจารย์ขาแต่ในเรื่องของตำนานและนางสงกรานต์ประจำปีของแต่ละปีเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวรายละเอียดของ
ค่ะ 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 อืม
เทวีหรือการ สักการะบูชาหรือแม้แต่พิธีกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของศาสตร์แห่งสงกรานต์เนี่ยมีอีกหลายๆศาสตร์ที่ต้องขอความรู้จากอาจารย์มาเพราะว่าในแต่ละปีอย่างที่อาจารย์แจ้งแล้วว่าวันก็ไม่ตรง
ค่ะ ค่ะ
แต่ละนางเทวีที่มาในแต่ละวันก็ไม่ตรงกันแล้วนิสัยใจคอก็ไม่เหมือนกัน
นิสัยใจคอก็ไม่เหมือนกัน ค่ะ
พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เสวยก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
พาหนะที่ขับเคลื่อนมาหรือจะขี่มาหรือจะอะไรก็ไม่เหมือนกันล้วนแล้วแต่ว่า
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตมนุษย์ทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
คนไทยที่ศึกษาและนิยมชมชอบในเรื่องโหราศาสตร์งั้นเดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมเราจะไม่ได้รับรู้รับฟังรับทราบจากอาจารย์มนมณีมนตรากันอีกครั้งหนึ่งอีกสักครู่เดียวค่ะ
ปีนี้ปีท่องเที่ยววิถีไทย เริ่มเดินทางแบบไทย กับรถบัสไทย รถไฟไทย เรือไทย รถม้าไทย สามล้อไทย เกวียนไทย หรือสกายแล็บไทย แวะกินอาหารเช้าแบบไทย กับไส้กรอกไทย ไข่ลวกไทย แพนเค้กไทย ตามด้วยกาแฟไทย หยุดเคารพธงชาติไทย ต่อด้วยกินผัดไทย น้ำกะทิแตงไทย หรือกบทอดกระเทียมพริกไทย เล่นเวกบอร์ดไทย เล่นกับวาฬไทย ขี่ฟอร์มูล่ามงในไทย ใส่ผ้าไทย แล้วเข้าวัดไทย จีน ฝรั่ง พักแช่ออนเซ็นไทย แล้วนอนอ่านนิยายไทย ขึ้นเหนือดูแกรนด์แคนยอนเมืองไทย ไปอีสานชมฟูจิเมืองไทย ลงใต้ดูกุ้ยหลินเมืองไทย หรือช้อปปิ้งที่เวนิสเมืองไทย อยู่เมืองไทยไปไหนก็เจอสวรรค์ หมูสวรรค์ เห็ดสวรรค์ ปลาสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ น้ำตก อำเภอ จังหวัด ยังสวรรค์เลย ประเพณีไทยมีเป็นร้อย ตรุษจีน ตรุษฝรั่ง ตรุษไทย ถ้ายังไม่จุใจ ไม่ต้องรอตรุษใดๆ ก็เที่ยวได้ทั่วไทย เที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของวันทั้ง 7 กับนางสงกรานต์ประจำปี 2558 ทั้ง 7 วันเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของประชาชนและภาพรวมของประเทศยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ สำหรับนางสงกรานต์แต่ละวันจะมีนิสัยใจคอและ
อืม
ภักษาหารพยานพาหนะหรือแม้อาวุธนะคะแตกต่างกันไปมันก็จะส่งผลภาพรวมของดวงเมือง
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ส่งผลนิสัยเกี่ยวกับ ส่งผลถึงด้านนิสัยใจคอ ความเป็นไปความคิดความอ่านของประชาชน
โดยส่วนรวม
ณปีนั้นๆด้วย
ของปีนั้นๆอืมค่ะ
ถูกต้องค่ะนะคะอย่างเช่นถ้านางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันอาทิตย์ ปีนั้นเนี่ยพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยก็ไม่สู้จะดีนัก ไม่ค่อยจะงอกงามไม่ค่อยจะได้ผลนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้นข้าวต้นกล้าเนี่ยจะตายจะมากกว่าจะได้นะคะ
อืม
แล้วคนต่างด้าวต่างชาติต่างภาษาเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในเมืองนั้นๆมากขึ้นนะคะ
อื ม
แล้วก็ส่วนใหญ่เรื่องของ ผู้คนชั้นสูง นะคะเจ้านายเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีความสุขและประสบความสำเร็จ
อ๋อ
ในระดับของเขาแต่ในระดับรากหญ้าระดับล่างๆจะค่อนข้างลำบาก
อ๋อ อ๋อ ก็หมายถึงว่ามีการแบ่งชนชั้นกันโดยชัดเจน
นิดหนึ่ง ใช่ค่ะ
ในเรื่องของความสุขสบายสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆก็ตาม
ค่ะ
คือคนรวยก็จะมีมากมาย
ถูกต้องค่ะ
เพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
สำหรับคนจนก็อาจจะจนอยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ยากที่จะประสบความสำเร็จสู่ความร่ำรวยได้ใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับวันจันทร์นะคะ
แล้ว ค่ะ
ถ้าวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันจันทร์เนี่ยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พวกคุณหญิงคุณนายโอ้จะ
อืม ค่ะ
มีความสุขหลั่นล้ากัน
อ๋อ
ประสบความสำเร็จกันดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็จะเลืองอำนาจกันไป
อื ม อืม
นะคะ แล้วก็จะ ข้าวของเนี่ยกลับจะแพงขึ้น
อืม
คนชั้นล่างระดับล่างก็ลำบากอีกเช่นเคย
อืม
นะคะ คือคนที่ชั้นสูง
ค่ะ
ก็จะสบายเหมือนกันอีกอะค่ะ
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกท้าวพญาสมัยก่อนสมัยโบราณ
ค่ะ ค่ะ
จะมีความสุขจะเขาเรียกว่าอะไรนะคะจะขยายอาณาเขตไล่ไปนาอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึอืมอืมอืม
ได้มากขึ้น
อืมอืม
นะคะ เหมือนแผ่อำนาจได้มากขึ้นนั่นเอง
ค่ะค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันมหาสงกรานต์ถ้าเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันที่ค่อนข้างร้ายมาก
อืม
จะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดโรคร้ายแรงนะคะเกิดภัยพิบัติต่างๆนานา
ค่ะ
ข้าวยากหมากแพงนะคะแม่ไม้จะพลัดที่อยู่นะคะแล้วก็เขาเรียกว่า
อื ม
ข้าราชการทุกหมู่เหล่าเนี่ย แต่จะมี ชัยชนะกับหมู่มารหมายถึงว่าถ้ามีการออกรบทัพจับศึก
ค่ะ
จะได้ผลดีจะชนะ
อืม
ศัตรูนะคะ ทางด้านการทหารอะไรอย่างเงี้ยจะดี
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะ ที่ทราบมาค่ะอาจารย์วันอังคารปีเนี้ยหลังจากเถลิงศกเป็นมหาสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยถ้าตามโหราศาสตร์จะถือว่าเป็นวัน
ค่ะ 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 เขาเรียกวันเนา
วันเนา
ค่ะ
อ๋อ
วันเนาคือเหมือนกับวันที่จะเริ่มต้นศักราชใหม่ นะคะ
ค่ะอืม
ก็จะบ่งบอกถึงในเรื่องอย่างที่บอกอธิบายไปภาพรวมไปเมื่อสักครู่นะคะ
อืม อืมอืม
ถ้าเป็นปีนี้นะคะ
ค่ะ
ทหาร จะมีชัยชนะแก่ศัตรูเพราะฉะนั้นถ้าทหารกุมอำนาจอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือทหารเป็นผู้ที่ดูแล
ค่ะ
การบ้านการเมืองอยู่
ค่ะ
ทหารจะเป็นผู้มีชัย
อ๋อก็คือยังสามารถดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยได้อย่าง ปลอดภัยว่างั้นเถอะใช่ไหมประชาชนก็อุ่นใจอืมค่ะค่ะอืม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะเพียงแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจบ้าง
อื
เท่านั้นเอง
ม
นะคะ ส่วนในวันพุธนะคะถ้าเป็นวันมหาสงกรานต์เป็นวันพุธเนี่ยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยจะได้รับบำนาญได้ผลตอบแทนได้อะไรดีๆนะคะ
อืม ค่ะ
ข้าวแต่ข้าวปลาอาหารเนี่ยเขาบอกว่ากลับจะแพง
อืม
สังเกตดูไหมคะทุกวันมาเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบมักจะเป็นคนที่ ระดับรากหญ้า
อืม
ระดับล่างนะคะเป็นประชาชนที่จริงๆแล้วเป็นส่วนใหญ่ของประเทศนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยอันนี้นะคะอาจารย์เตือนไว้เลยขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในศีลในธรรม
อืม
อยู่กับบุญนะคะสร้างบุญสร้างบารมีกันต่อเนื่องแล้วจะดี
ค่ะ อืมฮึ
จะทำให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคได้นะคะ
อืม
นั้นเราต่อมาด้วยวันพฤหัสดีไหมคะ
ค่ะ
มาวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันพฤหัสเนี่ย ผู้น้อยจะแพ้ผู้ใหญ่
อืมฮึ
ถ้าหมายถึงว่าใครที่มีปัญหากับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
คุณต้องเขาเรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัว
ค่ะ
อย่าพยายามที่จะไปขัดแย้งกับท่าน
อืมอืม ก็คือสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่ในที่ที่ของตน
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อืม
นะคะ คนที่อยู่ในชั้นสูงราชสกุลอะไรพวกนี้จะร้อนอกร้อนใจจะมีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ
ภายใน
อืม
นะคะใครที่แบบว่าประเภทพวกนามสกุลพระราชทานอะไรต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะอืม
พวกสังคมไฮโซหน่อยอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัว
ค่ะ อืม อ่าฮะ
ได้นะคะส่วน
ค่ะ
คนที่ระดับรากหญ้าก็เศรษฐกิจก็จะค่อนข้างไปได้ดีพอสมควร
อ
นะคะก็จะ
ืม
เขาเรียกว่าถือว่าวันพฤหัสเนี่ย
กลับกัน
ถูกต้อง
คือถ้าเป็นวันพฤหัสเนี่ย
ค่ะ
คนชาวบ้านหรือกลุ่มรากหญ้าหรือแม้แต่ชนชั้นกลางลงมาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความเป็นอยู่มีสภาพเศรษฐกิจที่ดีมากขึ้นกว่าวันอื่นๆใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ
อ่าค่ะ
ส่วนมาถึงในวันศุกร์วันมหาสงกรานต์ที่เป็นวันศุกร์นะคะพืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
อืม ค่ะ
ฝนตกชุกแต่ว่าเสียตรงที่ว่าอาจจะมีลมพายุพัดแรง
อ๋อ
นะคะ อาจจะ บางปีเคยเห็นไหมคะพายุเปิดบ้านหลังคากระเจิงกันเลยอย่างนั้น
อ๋อเออเออเออคืออาจจะมีเพศภัยธรรมชาติเข้ามาทำความเดือดร้อนถึงแม้ว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์
หานะคะช่วงลม ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
น้ำจะเยอะไม่แล้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังมีในเรื่องของภัยธรรมชาติเข้ามาทำให้เดือดร้อน
ถูกต้อง ค่ะ
อ้าวตายแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละวันนี่มันก็จะมีทั้งดีและเสียในวันเดียวกันเลยอ่าค่ะ
และ ค่ะ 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 แล้วแถมวันศุกร์ยังมีโรคภัยไข้เจ็บ
อ่ะ
ที่เป็นโรคระบาดเพราะว่าจะมากับธรรมชาติ
อ๋อนั่นสิ
นั่นเอง อย่างเช่น น้ำเยอะ ก็จะมีโรคเกี่ยวกับน้ำ
อืม ค่ะเอาบอกก็น้ำกัดเท้า
นะคะ อ่านะคะ
<laughs> ค่ะค่ะอ่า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 
<laughs> นะคะ ฝนเยอะก็โรคเกี่ยวกับฝน
อืม อ่า
นะคะ
ค่ะอืม
พายุเยอะก็พายุแรงก็จะส่งผลเกี่ยวกับบ้านเรือน
อืม อืม
ปัญหาอย่างนั้นนะคะแต่ว่าภาพรวมเศรษฐกิจจะดี
อืม ภาพรวมเศรษฐกิจดี
ค่ะ
ถ้าหากนางมหาสงกรานต์มาในวันศุกร์
ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะอ่ะมาวันสุดท้ายวันเสาร์
ค่ะ
วันเสาร์เนี่ย เขาบอกว่าเป็นวันที่จะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของ โจรผู้ร้ายนะคะ
อืม
สิ่งที่ไม่ดีคนที่เป็นภัยต่อผู้อื่นเนี่ยจะเยอะนะคะ
ค่ะ อ๋อวันเสาร์
ถูกต้องค่ะก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นแล้วรักษาหายยาก
ค่ะ
เป็นโรคที่ต้องรักษากันยาวนานหรือเขาเรียกว่าโรคกรรมเก่า
อืม อ๋อโรคเวรโรคกรรม
นะคะ ใช่ข้าวยากหมากแพง
อืม
เนี่ย
อืม
ผลไม้น้ำมันทุกอย่างนะคะอะไรที่มีส่วนกับเศรษฐกิจมีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจในบ้านเมืองเรา
อืม
จะเป็นจะส่งผลเสียจะทำให้
อื ม
ทุกคนนะค่อนข้างลำบาก
อืม
นะคะข้าวยากหมากแพงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่านางเทวีสงกรานต์ในแต่ละวันมาเนี่ย สร้างความ ตระหนกตรกตื่นหฤหันให้กับ คนเราเนี่ย ทุกทุกปีทุกๆวันใช่ไหมคะงั้น
ค่ะ ถูกต้อง
ที่อาจารย์มนได้ฝากกับคุณผู้ชมมานะคะเกี่ยวกับเรื่องว่าไม่ว่าจะเป็นนางสงกรานต์วันไหนมาปีไหนก็ตามหากเรายึดมั่นในความดีหากเรามีศีลธรรมประจำใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ต้องกลัวค่ะข้าวยากหมากแพงเราไม่หวั่นเพราะเราขยันทำมาหากินนะคะ
ค่ะ
โจรมีเราไม่กลัวเพราะเราเป็นคนพุทธอย่างไรเสีย ความดีแล้วก็สิ่งที่เรามีศีลมีธรรมกันทุกคนเนี่ยย่อมจะนำพาให้เราสู่ ความปลอดภัยได้ในทุกๆวันแน่นอนนะคะยังไงวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มนนะคะที่ให้ความรู้กับคุณผู้ชมในเรื่องของวันมหาสงกรานต์นะคะประจำปี
ขอบพระคุณค่ะ
2558 นั่นเองค่ะนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะรายการพลิกชีวิตลิขิตกรรมได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ